Remember when I told you no matter where I go, I'll never leave your side. You will never be alone.
แปดสิบหก Racing นะคะ วันนี้มาพบกับรีวิวเซ็ตโช้คโหลดหน้านะคะ กับคลิกตัวนี้นะคะ อันนี้ ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกก่อนเลยว่านี้เป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่เคยเซ็ตโช้คโหลดหน้ากับเราไปแล้ว เดี๋ยวมาฟังรีวิวกันว่าตั้งแต่ทำไปตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะ มันเป็นยังไงแล้วใช้งานมาจนนานขนาดไหนแล้วตอนนี้มาเซ็ตใหม่เป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
สอบถามนิดนึงค่ะ ตั้งแต่เซ็ตโช้คไปอะค่ะ ประมาณเท่าไหร่ละคะพี่
ก็น่าจะเกือบสองปีกว่าๆครับผม
สองปีกว่าๆนานมากนะคะแล้ว
แล้วก็ ใช้งานหนักหน่วงพอสมควร
<laughs> ตอนนั้นที่เซตไปเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค หนืดดีครับเกาะถนน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ก็มั่นใจอยู่เวลาแบบใช้ความเร็วสูง
อ่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ แล้ววันนี้มา
ใช่ครับ
service ใช่ไหมคะ
ใช่
service แล้วก็มาเซ็ตโช้คใหม่แล้ววันนี้ค่ะ ได้เซ็ตใหม่อีกรอบเป็นยังไงบ้างคะพี่เข้าโค้ง
ก็โอเคยัง ยังเชื่อมั่นในร้านอยู่ครับว่า
ค่ะ
โอเค เอารถมาทำแล้วก็น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้เรา
ค่ะ
อยู่ในการที่แบบทำความเร็วได้
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ลูกค้ามาทั้ง
อืม
service ในเรื่องของชุดข้างแล้วก็เอ่อเซ็ตโช้คด้วยนะคะ วันนี้ก็เอ่อเป็นเสียงรีวิวจากลูกค้าโดยตรงที่ใช้มาประมาณ สอง ปีเลยถูกไหมคะพี่
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็เอ่อให้เสียงตอบรับมาแล้วว่าการใช้งานของโช้คของที่ร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณรีวิวพี่มากค่ะ ก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ติดตามเพจ แปดสิบหก Racing ได้แล้วก็ได้ทาง ที่ช่องทางเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ